พื้นที่เท ปรับระดับกระเบื้องเนาะทุกท่านนะครับผม จับปุ่มจับ ปุ่มไว้แล้วนะครับผมจับปุ่มเป็นคันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเทปรับนะครับผมทุกท่าน เราก็ได้ทำการบ่มน้ำไว้เนาะ ทำการบ่มน้ำไว้นะครับผม เป็นพื้นทางเดินเนาะ นะครับผม ครับครับปุ่ม slope มา ด้านหน้านะครับผมตรงนี้จะเป็น ไอ้เพิงเติบไอ้ทางเท้าเนาะ ไว้เดินนะครับผมไว้ปูไอ้จับปุ่มเสร็จก็ พรุ่งนี้เทได้ทำการบ่มน้ำไว้เนาะเพื่อให้จิบน้ำนะครับผมเพื่อ ให้ไม่ให้คอนกรีตเรา แตกร้าวนะครับผม จับ คันเสร็จจับเสียบจับปุ่มระดับเนาะวันนี้ก็ เป็นการเทนะครับผม เทไปแล้ววันนี้นะครับผมทุกท่าน เทปรับเพื่อที่จะ ปูกระเบื้องกันต่อไปนะครับผมทุกท่าน นะครับผม เดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันอีกครับผม เทปรับพื้นก่อนปูกระเบื้องนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน ก็ปูนเรา เซ็ตตัวดีแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการปาดด้วยสามเหลี่ยมนะครับผมทุกท่าน ปาดด้วยสามเหลี่ยม นะครับผม นี่ครับ พื้นที่นะครับผม เสียงอาจจะดังรบกวนหน่อยนะครับผมทุกท่าน ครับ จัดไปครับผมจัดไป สับเสร็จเรียบร้อยครับผมเทปรับพื้นก่อนปูกระเบื้องนะครับผมสวยงามเลยครับผมเนี่ยระดับได้ เป๊ะเลยครับผม นี่นะครับผมขั้นตอนสำคัญเราเน้นที่การเทปรับพื้นเนาะ เทปรับพื้นนะครับผม เน้นที่การปรับพื้นปรับพื้นได้ระดับ ได้ slope ได้อะไรก็ปูถ้าจะทำให้ปูกระเบื้องง่ายนะครับผมผมทุกท่านสวยงามเลยเนาะเดี๋ยวช่างปูกระเบื้องของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงเป็น พรุ่งนี้หาลายนะครับผมหาลายหาฉากนะครับผม ออกลายออกฉาก เพื่อที่จะปูกระเบื้องเนาะพรุ่งนี้นะครับผม